สวัสดีครับวันนี้มาสอนคอมโบง้าวคู่ตีสลิงนะครับ สมบูรณ์แบบนะครับท่านผู้ชมนะ ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวทำให้ดูอีกรอบหนึ่ง
นี่ไงเราออก แม่งไม่ขาดจะตำรวจรุ่นตำรวจเยอะด้วย สี่สิบห้านาทีนะสุดเลยนี่เลย โอ้ เกียร์สายแม่งวิ่งมา
ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมคลิปหน้าจะเป็นอะไรฝากติดตามด้วยนะครับ